โอเคค่ะ หลังจากจบไป
จบแล้ว
เป็นงาน fan meet Wedding Special ของTharnTypeนะคะ คือหน้าแบบไปแล้ว
น่าไปแล้ว
แต่คือ ยิ้มกันไม่หุบเลย ตลอดไลฟ์คือ
ฟินมา
อ้าว
ก
ชอบฉาก
อ่ะใช่ กรีดลั่นร้านอ่ะจนคนเขามอง
คือแบบ จนแบบคนที่เล่นการ์ดข้างนอกที่อัดคลิปกันอยู่อะคือแบบเสียงกรี๊ดเราก็เข้าไปอยู่ในคลิปแล้ว
จะโดนด่าหรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดไปปุ๊บ จะโดนเจ้านายด่าเปล่าก่อน
ใช่ประเด็นนะ
ประเด็นหลักเลย แล้วก็ถ้า special ครั้งนี้มันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือ คนที่ซื้อแล้วแต่ว่า
ไม่สามารถดูไม่ได
ดูไม่ได้ ห้รืออะไรอย่างนี้ก็คือ1โค้ด1 ID ที่ซื้อไปนะคะ สามารถรับชมได้ ตั้งแต่วันที่14กุมภาพันธ์ตอนเที่ยง จนถึงวันที่
17
17
กุมภาพันธ์ตอนเที่ยง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ สามารถย้อนดู1โค้ดต่อ เป็นเวลา 4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมงต่อหนึ่งโค้ด อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงกันนะว่าคนอื่นจะไม่ได้ดูหรืออะไร โอเค
โอเคแล้วก็
วันนี้ก็ต้องจบคลิปแล้วแหละ เพราะเรา bye bye หลายรอบมากเลย เพราะฉะนั้น
เจอกัน
เจอกันอีกทีนะคะ